ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในคลองนะครับที่โตน วันนี้พอดีตรงกับวันอาทิตย์แรมสี่ค่ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศพอดีจะไปวางลอบกุ้งนะครับที่โตนที่หินโขดที่น้ำเชี่ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับว่า จะได้กุ้งหรือว่ายังไงครับลองมาติดตามกันดูบรรยากาศสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไป ชมใน คลองพร้อมๆกันเลยนะครับไปเดินข้ามคลองครับ นี่ครับที่โขดหินนะครับ ครับครับ สวัสดีครับทุกคนทุกทุกคนนะครับ คลิปนี้ขออภัยด้วยนะครับที่ ปากภาษาใต้และก็ถ้า เอฟ ซี ไม่รู้ฟังก็ อภัยมาณโอกาสนี้ด้วยและก็อภัยนะครับที่คลิปนี้ ไม่มีภาพเพราะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับตอนกลางคืนขออภัย เอฟ ซี มาณโอกาสนี้นะครับ เรามาลุยพร้อมๆกันเลยนะครับ
โอ้ยค่อยเป็นนี่หยังละนี่ตนี่มึงก็ได้ได้เอ้ย
แต่ โอ้ แต่มองไม่เห็น แหละเมนเมืองนี่
เลยกินกูเลย
เอาเนอะ โอ้ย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 
มึงอย่าดูดินนั่น
เออเออไม่ดูอืม นะครับตอนนี้ลงลอบแล้วครับ ลงลอบกุ้งนะครับ อันนี้เป็นตาข่าย ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเชี่ยวนะครับ อันนี้เป็นตาข่ายนะครับ
ระวังไงดี
ตาข่ายมาตามคนนะครับตามคนโน่น
โทรศัพท์ไม่อบตเออ ไม่ปักได้แหลงเลย
นู่นอีกคนหนึ่งครับแล้วก็นี่
นี่แหละครับ
ครับ
เนี่ย
กำลังดักกุ้งนะครับ
คืนนี้นะว่าไม่เนี่ยน้องไม่โน่
น้ำจะเชี่ยว
ยกขึ้นบายๆเลยอย่างนี้ไม่ยาก
มายะเนาะ
ไม่ยาก
เออไม่ใช่อย่างยะเบอ
พออย่างเงี้ยเราเราเราปล่อยเลยเราย้อนได้มัน เราคุ้มแบบนี้เลย พออย่างเงี้ยนะเรา
เป็นถุงนะครับอันนี้จะเป็นถุงเล็กๆเรียวๆไปเลยนะครับ เป็นเรียวเรียวเรียวไปถึงจุดนู้นเลยครับ โอ้นู่นครับนู่นอยู่นะครับ แล้วก็จะไม่มีปาก มีปาก เดี๋ยวข้ามไปตรงจุดนึง ปากที่ริง ปากที่ริงนะ
เออถึงอะไรนี่
เราตัดกันตัวรับเล่นเลย
ไม่ดีนะ
วันนั้นเล่นจริง
เล่นไปเรียบร้อยเลย
เดี๋ยว
น้ำเขียวนี่
นี่ครับดัน
นี่นี่
ดันใหญ่
นี่นี่มึงลัวลัวมือลงมาในนี้เลยนี่นี่ที่มึงกูอยู่นั่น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 มึงลัวอยู่อยู่ไปเลยกุ้งปี
นี่ ใคร กงโอ้ นี่
นั่นเนี่ย
ยา ดักลอบกุ้งในต้นครับ ลอบกุ้งเก้ากุ้งดำก็เอาไป
ไม่ก็เอา
กุ้งแม่เอาเดี๋ยว
อะไรช่วยไหม
ช่วยเนาะกงไก่ทำนี่
เราเราเลย
นั่น วันนี้มาหมายใหม่นะครับมาหมายใหม่ มาหมายใหม่เปลี่ยนหมายมาทำดักกุ้งวันนี้ปู คลิปตกปูเมื่อวานก็วันนี้ต่อจากคลิปตกปูแล้วก็มา วางกุ้งอีกดักกุ้งอีกนะครับ นี่จะมีอวนมีปากนะครับ นี่จะเป็นปาก ปากสองปากนะครับ ปากนี้แล้วก็ปากจุดนู้นเลยครับ แล้วก็จะเป็นเรียวเรียว เรียวไปถึงนู้นเลยครับท่านผู้ชม
ร้อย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 ไปเอ้ย
อ่า
น่าว่าลอยมากว่าเด็กคืนแหละ
อันนั้นอะไรกันอะไรกันมา ป่าตุ้งมาแล้วนี่
เราตายตายเลยมึง
แล้วมา หนังมันโคตรอินปิ้งกล้วยปลางโอ้โหบาย ไม่เย็นแรงเนาะนี่ ไม่เย็นแรงจริงนะเนี่ย
อย่างว่ามันได้มามุกว่ามัน
เอออย่างว่ามันเนี่ยมันอ่าถ้าได้มาต้ม ต้มข้าวบนนี้ด้วยตรงนี้ถ้าย่างไก่
ไปกับบ้าน
อ่ะย่างไก่บนนี้ป้านเลย โอ้กุ้งมาย่างปลาง
กุ้งก็แค่ไหนอีก
โอ้ย่างกุ้งมึงนี่ <laughs> เออ <laughs> อ่าตอนนี้ยัง อ่าดักเออมามาโจกุ้งกับโจกุ้ง อ่าโจกุ้ง ไปยกกุ้งเลยนะครับ ยกกุ้งเลยยกกุ้งเลยมามาลุ้นกันนะครับพี่น้องเออ มาลุ้นกันมาลุ้นกันลงเลยนะครับว่ากุ้งโยตึงกันนั้นได้แล้ว ยกเลยยกเลยโอ้
คือต้องบนนี้เลย
ใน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  โอ้ นี่นะครับนี่นี่กุ้งกุ้งกังเป้นะครับกุ้งกุ้ง โอ้โห โอ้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 ตีตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง กุ้งก็ <laughs> กุ้งก็พอใจได้แล้วครับก็มาแล่นะครับมาแล่กันพี่น้องเออนี่ครับตอนนี้อยู่ในกล้องอยู่ในกล้องอืมนำลงเจียวนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณกุ้งขึ้นประมาณเป็นว่าแล้วครับได้เป็นว่าแล้ว
เราก็เล็กกุ้งก็เล็กตรงนี้ผม
อ๋อ
แต่กุ้งลงไม่ลง
อ๋อ ลงมาฟลูฟลูเลยเบอร์
เออนี่
โอ้
พอ ยกเร็ว
โอ้
ขอโทษ
ไทย ชิวชิวดาวจ้ำเอ่อยิ้มเลยครับคืนนี้
ชิวาก้าชิวา
เออชิวก้าชิวดาวจ้ำกัน อืม กับเดี๋ยวป่าท่านผู้ชมไปดูอีกครั้งนะครับโอ้ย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 เดี๋ยวนะครับเดินระวังไม่ได้เดี๋ยวล่นก็ตัวทับล่น ล่นน้ำก็จบเลยนะครับ เกมเลยครับท่านผู้ชม
จมดินอยู่
นี่โอ้โอ้ดู โอ้ ปากเป็นนี่เลยนี่เนาะโอ้
ดูเดือนละเม็ด
นี่ครับอืมนี่ท่านผู้ชม เล่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมกุ้งนะครับกุ้งเคยกุ้งเคยล้วนๆเลยครับเคยนี่ครับเอาไปกุ้งนี่ครับเอาไปทำเคยทำกะปิ ทำกะปิทำเคยไปเต็ม ไปตากก่อนนะครับตากก่อนเลยก็ เต็ม <laughs> อ่ะ
ได้เลยครับเลยคืน
นั่นเนอะเคย
เคย
ครับ
โอ้ไปเต็มได้ตรงโลแล้ว
ครับ
ยังลงมาตรงลูก
อ่านั่นเนาะ นกแลแล้วนั่น
มันใกล้ละกูไม่จะใกล้กูเต็ม
โอ้
ถึงเดี๋ยวนี้
เอาเคยใกล้ เอาเอาเอาเคยย่องโปยนี่มาเอาเคยนี่ตรงนี้เลยเดียน <laughs> อ๋อบังแล้ว แต่มันยังอะไรไหมนั่นจนนั้น ผมลบแต่ตันมันยังอะไร
มันยังวันนี้
อืม
ตัวเลยเดี๋ยวตรงนี้ก็
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้กุ้งก็ดังยังลงนะครับ กุ้งก็ยังลงลงอยู่เยอะนะครับ นูปากปาก ปากโยจุดนู้นนะครับแล้วก็นี่
แต่คืนเนอะ
นี่ตูด
แต่คืนนี้
ตูดอยู่ตรงนี้นะครับ
กำนี้ใบกำนี้ปั้นว่า
ก็ ประมาณเกือบว่าเลยครับกุ้งขึ้นมาครับเกือบว่าเลย
ไอ้เย็ด ไอ้เย็ดเด็กกีก้ากูจะเลยดื้อ
นู่นครับอิน อินจะหล่อเลยครับนู่นครับอ๋อน้ำเองเลยครับ
ไอ้เหี้ยจะต้องเกลือเลยกู
นะครับ ยิ้มหล่อเลยครับ
มาช่วย
มาตอนเดียวว่า อ่าอินยัง
คนมึงนี่
ยังไม่หล่อเลยครับ
มันดึงไอ้นี่ไม่ขึ้นดึงปากสีนี่มันไม่ขึ้น
จุดก่อไฟนะครับท่านผู้ชม โอเค
ไม่เปรี้ยวปากเราอ่ะ
เออ เออไม่ไม่
ตัวกินอยู่แล้ว
นี่ครับ ตั้งก้อนดินนะครับนี่ครับดับดับก้อนดินมาเป็นแนวนะครับ นำมาเป็นแนวเป็นแนวนะครับ เป็นแนวแล้วก็ อ่านะครับนี่ อวนอยู่นี้นะครับนี่ครับอวนปลาจ้าบันเราก็ซีริงนะครับซีริงจะเป็นตาเหล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับจะเป็นตาเหล็ก จะรับกุ้งเหล็กกุ้งใหญ่ได้หมดนะครับเนี่ยตาเหล็ก นี่จะมีเอาเอาเหล็กปักไว้ครับ ปักยันไว้ครับปักยันแล้วก็ทำเป็นปากนะครับทำเป็นปากแล้วก็ไปฝั่งนุ่นนะครับเหมือนกับไก่เราปิดอ่าวนะครับ แล้วก็ให้น้ำ ให้น้ำแทงลงไปนู่นนะครับน้ำแทงลงกุ้งก็ กุ้งก็ไล่ไปทางนู่นกับกุ้งก็เป็นไล่ไปเตะเตะปักกับเตะปักกุ้งจาก ปากตรงนี้ไปประมาณสักเก้าเมตรนะครับนะครับไปเตะตูนู่น นะครับประมาณเก้าเมตร ครับ ก็มาดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้กุ้งจากเต่าใดแต่ ไปดูตะกระเดียวนะครับประมาณตักเป็นว่าแล้วครับกุ้งเข้ามาเป็นว่าแล้วครับ โอเค
ซึ่งของอยู่นี่ก็ไม่ความว่า
<coughs> นี่ครับเดินมาฟิ้งไฟอีกรอบนะครับปิ้งไฟอีกรอบ ปิ้งไฟบนก้อนหินเลยครับอ๋อกันรินกันยุงนะครับลืมวันนี้ไม่ได้ป่าเทกาต้มกาแฟมาเดี๋ยววันหน้า คอยไอ้ท่านผู้ชมมา ชมปลอมๆมาเลยครับมาต้มกาแฟเป็นก้อนหินกัน ได้กินกว่ากาแฟปลางๆแกหวงนอนนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักตุ่มมาทิพย์ กับตุ่มมาทิพย์ มาตั้งแต่ ห้าโมงหกโมงครับหกโมงหกโมงเย็น ตอนนี้ก็ตุ่มมาทิพย์แล้วครับ วันนี้ก็เซ่เซ่ห้าคำมั้งนี่
วันนี้
ห้าคำนะครับวันนี้ห้าคำ วันอาทิตย์ห้าค่ำ แรมห้าค่ำ ครับ หลังจาก คลิปตกปูเมื่อวานนะครับ ก้าไปชมดูได้นะครับตกปูได้กามโตๆเลยไปเต มาเขาไม่เคยไปกันครับเขาทิ้งรางไปนานแล้วครับตัวเตตรงนั้น กับโอเค มาลุ้นกันแล่นะครับว่าจะได้ กุ้งจากประมาณจากเต่าได้นะครับตอนนี้กำลัง
คิดแล้วคิดเตนู้นนี่
ลุ้นกันเลยนะครับ
แต่ก็ตายมา
หญ้าไม่ค่อยมากแต่ว่าคืนนี้นะครับหญ้าไม่มาก กับหญ้าไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยครับใบไม้มันจะไล่แบบนี้ครับใบไม้อ่า เราต้องเคี่ยใบไม้ออกนะครับ กับตอนนี้อ้อใบจากก่อนนะครับอ้อกันดินก่อน
เอาไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ทำไมไม่ไม่เน็ตบัง
ใบจ้างไม่ใช่กันจ้างนี่ ไม่จ้างไม่ได้กันจ้ากันล่ะกันจ้าปลดล็อกแล้วได้กันจ้ากัน โอ้ยโอ้ย
โอ้โหปลอรีนะ
ปลาปลาปลานี่
ปลอรีนะ
ไม่รู้ ปลาเรือจับปลอมมาเดียว
มามามาก้าวมามาก้าวกล้องกัน
โอ้มาเข้ากลองกัน
มาก้าวกล้องกัน
ตอนนี้เอาใบจากก่อนนะครับ
ครับผมขอไปจากอื่นนะครับ
เอาใบจากเอาใบจาก กับตอนนี้ก็ เกือบสองทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมก็เรากำลัง ดักกันต่อนะครับดักกันต่อลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อนู่นครับ
ตรงนั้น
เลยนะครับ เดี๋ยวลงมาเลยปลอมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังเลยไหม
ยัง
คงยังลงเลยนะครับคงยังลงเลยเดี๋ยวป่าท่านผู้ชมไหม โอ้อ้วนไหมเนาะ
อืม
ประเดิมโอ้นี่กุ้งตาแดงโอ้จุกกุ้งโอ้โอ้นี่
อืมนั่นกุ้งกุ้งนั่นเลย
นี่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 ครับโอ้ยนี่ครับนี่กุ้งกุ้งท่านผู้ชม นี่นี่ครับโอ้ย
โอ้
โอ้กุ้งตัวใหญ่ได้นะครับ นอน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 ท่านผู้ชมโอ้ ปุ๊บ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 เลย นี่ครับท่านผู้ชม นี่นี่
กุ้ง
นี่ครับโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชม กุ้งก้าวต่างกุ้งก้าวกุ้งใหญ่กันครับ กุ้งตีนเรียว โอ้
เดี๋ยวกุ้งเดียว
เป็นได้โน่โน่นี่อ๋อตาแดงหมดเลยโอ้ย
เออกุ้ง กุ้งอะไรกุ้งกุ้งกุ้งดาด
กุ้งหมากโอ้ โอ้กุ้งดาดกุ้งดาด นี่ครับนี่กุ้งเคยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่กุ้งเคย โอ้พอพอประมาณนะครับนี่ ไปกลัวโอ้
อืม
อืม
นี่เลยตุ๊บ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  อ๋อต่อได้ ไม่เหมือนเด็ก
ปีกุ้งเคย เคยกุ้งดัดนะครับ
น้ำมันก็ไม่เอง
กุ้งกุ้งกุ้ง
นาย
โอ้เนี่ยครับนี่นะครับมันข้าโอ้นี่ครับจะได้นะครับนี่ กุ้งจะได้ ปัดเกาอย่างได้นะครับโอ้ยนู่นโอ้ยนี่โอ้นู่นนู่นนู่นโอ้โอ้ดอ
อื ม
ดีดีมึงนี่กุ้งดัดเป็นอย่างนี้นอน กุ้งตาแดงตาแดง
อืม โอ้บอก
ตาแดงมาเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่ครับ
ตรงนี้ว่า
อืม
ยากกว่าจะเกิน
นั่นเนอะ
มันนั่นแหละคนบ้านเนี่ย
อย่างก้าวเลยครับกุ้งก็อย่างก้าวอยู่เลยนะครับกุ้งเยอะนะครับคืนนี้
เนี่ยเป็นเยอะว่ะตึ้งกู
ยากว่ะ
ไอ้กูไอ้กูเหลือกระจับรอด
อีพีหนึ่งนะครับมาโชว์กุ้งอีพีหนึ่งมาติดตามกันยาวๆเลยครับท่านผู้ชมติดตามกันติดตามกันยาวๆเลย
กูเอากันเลย
มากับไต่นี่ครับไต่นี่
กูเอากันเลย
ไต่นี่กับไต่โอ ครับนี่ไต่โอนะครับ
เหมือนใน
ผมมาเปือนนะครับ มาเปือนมาทำ ยูทูบเบอร์ นู่นกับก้อนดินก็จะดับก้อนดินนะครับ เรียงก้อนดินไว้นะครับ
นี่แต่ว่า เนี่ยเนี่ยตรงไงอยู่ปันนี้เลย
อ่านี่ครับ
เนี่ยปากตรงอยู่เตะเตะ ดื้อนั่นตรงไหนอยู่ตรงเก่งนี่เลยเลยใบนี้
อ่า นกับก้อนดินจะหล่อเลยครับนกับกันก้อนดินหน่อยครับ
มึงมาเลยล่ะที่นั่นแต่ตรงไหนอยู่ปันนี้
ที่ตรงนี้
อ่านะครับก้อนดิน
ปากนั้นตรงตรงไอ้เก็บเลยไหม
กันเป็นแนวเป็นแนวไปถึงนู่นเลยครับ
อีนหรืออีนนะ
ตัวนู้นยินโคตรใหญ่นะครับไอ้นู้นยิน
ฝั่งนั้นเนอะ
กับเข้าเข้าไปเลย
โคตรใหญ่เลยครับไอ้นู้น
ไม่ต้อง
เอานู่นนะครับแต่น้ำจะลงทางนี้นะครับ
เราต้องไอ้โจ๊กก่อนเลยต้องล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 ักก่อน
นี่ครับ
ลงลักก่อนต่อต่อต่อให้
อันนี้ดับอินมันเลยครับ อยู่ในคลองนะครับตอนนี้ผมอยู่ในคลอง
ให้รู้ว่า
ในคลอง
ปากมันอยู่ผืนนั้น
ในคลองดุน คลองดูหุ่นนะครับจาก คลองจุดนี้ไปถึงปากคลองประมาณสักสามกิโลนะครับท่านผู้ชม ผมก็เคยมาต่อแด้มาต่อแด้
เออนั่นแหละ
ครับ
ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะเราก็ว่าเราเรานี่กูเล่นกูเล่นกว้างนอง
ตอนนี้ไฟก็ยัง ตาม เหมือนเดิมนะครับติดไฟอยู่ก่อไฟ
เราแก้ผ้า
ก่อไฟบนโคดินนี่เลยครับท่านผู้ชมกันดิน
ผ้าได้เลย ก็ว่าเราลงลงลงเลือนเลือนเลือนนี่นี่ขึ้นไปกับกับขานี้เลย
นะครับ ไฟกำลังลุกนะครับโอ้โอ้โอ้ใส่ไฟอีก
ซึ่งกลางนี้นั่น ยับไปนี้ขึ้นไปแต่ลักนู่นปล่อยดีเลยเบอร์ลักเลย แล้วมึงเลยนั่น การยับมันมันนี่นั่นยับยับมันนี่เลย
ชมก็ตอนนี้ถ่ายบอกว่า โอ้ไปจากระมงแล้วก็ฮาเบ้เรียกว่าฮาเบ้ บาเละกับเดินทางลบนะครับอ่าเดินทางลบจากปักนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้ไถ่โอ้ไปจากก่อนเดี๋ยวพา
เอ๊ะ
อ่า
กัดได้สายเลย
ไอ้
ลูกน้องก็ที่ลบอยู่ตามนั้นเลย
พาท่านผู้ชมไป ชมแลโอ้ไปจากไทยกันจ้า
บาท
ไม่ครับผมเล่งเลินนะครับโอเคก็ไม่ดูดกัญชา แต่ก่อนกัญชาปลดล็อกแล้วครับไม่เป็นไรดูดได้ครับ
ปลดล็อกก็ไม่เอากับผม
ติดซ้ำ มองติดซ้ำเลยไหมนี่
มึงจะจ้ามครับ
ติดซ้ำแล้ว โอ้ใบจาก
ทะเลดิ
ปลดมันเย็นนะครับมันเน่ามากับโยนในเล่มันเย็น เอาใบจากได้แรงนะครับท่านผู้ชม
คืนนี้ คืนนี้มัดเลยลงลงมัดเลยที่นั่น
ลงมาแล้ว
อืม
รถเนาะ
อืม
รถล็อกเนาะ
ปลดล็อกปลดล็อก
รถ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 
รถล็อกรถล็อก
ครับไปเลยนะครับหมายไปนะครับ โอเคปลดเลยครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมถึงเวลาแล้ว ปลดล็อกหมายไปนะครับตอนนี้แก แกล็อกนะครับล็อก
กูแกนี่เลยดิ
ล็อกให้มันเถอะนะครับ
เดี๋ยวเลยเบ้าไอ้จุนี่
ครับนี่แกเฉียก
โอ้แต่เดี๋ยว รุดได้ไหมวะ
ได้รุดมาเลย
อันนี้มันรุดไม่ได้ทีดิ สายนี้หมด
โอเคอ
ไปัทางบนไม้เนาะ
นนี้อันนี้ไปไหนนี่
ไปทางบนนี้ก็ได้
เดี๋ยวครับ
ด้วยนี่
อ่ะ
กูทำให้เป็นทองเรื่องนี้
เดี๋ยวน้ำหน้าเราฮะ
ก่อนน้ำหน้าเรา
ทางบนนี้
กูเชื่อว่าได้ช่วย นี่กูกู
นี่ครับเอาอันนี้ไป
โอ้โจ
นี่ก็เวลาก็ เกือบสามทุ่มแล้วครับโอ้โหอุ้ยอุ้ย บัดบัดบัดเลยครับโอ้เทรดิ้งไม่เยี่ยมเลย ประเดิมนะครับประเดิมเทรดิ้งไม่ ผมก็ไม่เคยลงมาครับวันนี้วันแรก วันแรกวันแรก
อ๋อแล้วนี่ปู
โอ้ยโอ้ยอะไรนะโอ้โปใหญ่กับมังนี้เออ
เนย
นู่นนู่นนู่นโปนั่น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 
เจอมัน
อืม ต่อมันก้าวในนู่นจ้ะ
รอเรื่องเรื่องกุ้งกุ้งยังบอกกุ้ง
โอ้ยกุ้งเปนะครับท่านผู้ชม กุ้งเปกุ้งเปกุ้งเป
เลยกุ้งปีนี่
อืมนะครับ ตอนนี้กำลังวิทย์เลยครับท่านผู้ชมวิทย์แล้ว เก็บเลยครับ
ไอ้ไอ้ดีแต่ต้องรุดเนาะ
เอ้ย
เจ็บตายอีกกู
เก็บเลยครับ
ไม่รู้
โอ้บัตรแล้วครับบัตรแล้วบัตรแล้ว
ฝากขึ้นไปนู่นที่
โอ้โห ใจได้นะครับท่านผู้ชม ครับนี่ครับ
โอ้ เอ๊ะ
โอ้โห ประมาณเกือบยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบโลได้นี่น้ำเขียวมากนะครับ นี่คน
ด้านหลังไม่เกี่ยวไม่ลง
กับ น้ำไม่เฉียวกุ้งจะไม่ลงนะครับกุ้งจะไม่ลงกุ้งจะลงเวลาน้ำเฉียวเฉียวน้ำสามกำถึงหกเจ็ดกำนะครับแปดเก้ากำน้ำจะจาไม่สามารถมา กัดได้กับแกตูดนะครับ
ไม่ต้องเก็บนะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โหนะครับนี่ครับท่านผู้ชม
เตรียมเตรียม
ได้นะครับได้ประมาณเอาไปคั่วสบายๆกินร้อยครับ ไปคั่ว คั่วตำเคยก็ได้ครับตำเคยนะครับ เคยกุ้งนะครับเคยกุ้งก็แบบนี้นะครับเคยกุ้งทอดๆเลย ไม่
เตรียมเลยอยู่ด้วย
ไม่เจือปนปลาไม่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 ปนไรครับ กุ้งเคย
ปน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 กับเอ่อลูกลูกปังกา
เออลงปังกา ปนลงปังกา อย่าบอกอย่าบอกได้ตัดนั่น
โอ้
ครับ โอ้ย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 วิ่งเร็วครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ย
เดี๋ยว อย่าปล่อยกันนั่น
อย่าปล่อยนั่นปล่อยดังบบเลยแหละ
เออ
อ่า
อืม
จมลงไปเลย
จมลงไปเลยโอ้โหได้หนึ่งจอบนะครับ
โอ้
ได้หนึ่งจอบ เอาดูตบแตกเลย
อ่ากองนั่น
เออนั่นน่ะ
อะไรวะ
อีกกอง
อีกโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโป๊ะ
เออ หนัวปู
เออโป๊ะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้จมลงไป
ตรงอ๋อ
จมลงไปนั้น
เอา
โอ้
โอ้จะได้นี่
ยี่สิบโลได้มั้งยี่สิบเรือ
อืมได้ได้อย่ารีบเรื่อง
อืม
อืม
แต่มาว่าจะเกิน
อืมนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
พวกเรากุ้งไปด้วยกันหรือมดสั้นสั้นละหมู
กุ้งนะครับ อืม
โอ้หล่อด้วย
น้อยยังเลยอ่ะ
อืม
ลงมาเลยเหรอ
อืม
ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมได้แล้วเดี๋ยวก็ได้เก็บ สัมภาระนะครับ อันนี้โอ้ยังกุ้งเลยเลย
ปล่อยมั้งไปมัน
พาท่านผู้ชมมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับคืนนี้เอาลุ้นกันเลยจัดๆกันเลยนะครับในกล้อง
นั่น
ในกล้อง
เราไล่ไล่ช็อต โชว์ไว้ก่อนนะครับ
จัดเลยนะครับเจาะก่อนเจาะก่อน
น่าปล่อยไปเนาะ
ฮะอืม
น่าปล่อยไปตามน้ำเนาะ
อืม
นี่นี่
ในเลย ยังเลยอ่ะ
โอ้
บัตรไม่เบื่อ ครับ ขึ้นไป
พวกมันไม่เกลือพวกกูแต่แกกู
โอ้ ได้เป็นจอบเลยครับ นี่ โอ้ พอได้แบกกันกับท่านผู้ชม โอ้โห
ให้มึงเอาลูกยินออกก่อน
เดี๋ยว ไปเคลียร์นู่นก่อนเลยครับแป๊บนึง
คงจะไม่มีมึงอ่ะ
ไม่มีได้ไป
เอามาเลยเตี้ยวมาโต
เดี๋ยวอะไร ตุ้งเลย
เดี๋ยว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 ปลิ้นก่อน เดี๋ยว
ไอ้จูเต้นู่นเด้ไอ้จูโอ้ในนู่น
ไปนี่ก่อน
โอ้ในนู่นเต้มา
ทางกลับนะครับ ผมจะกลับไปทางฝั่งนู้นแล้วครับแล้วก็ เอ่อทีมงานก็กลับทางฝั่งนี้นะครับเพราะว่า
ตักก็ใบใหญ่
ผมรถผมจอดที่นู้นนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมอย่าลืม